หัวจะปวดกับ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงล้าง long ล้าง short ไปกันหมดแล้ว วันนี้ก็ยังคงนิ่งไม่ไปไหน คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตมุมมองรวมถึงอัปเดตเอาคอยที่ดูท่าจะมาแรงต่อจากนี้จะเป็นเหรียญไหน ห้ามพลาดในคลิปนี้ จะเหรียญอะไรก็ช่างนะครับ กินกาแฟเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ชน
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 6 และผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเอาคอยที่น่าสนใจที่มีโอกาสจะปรับตัวในภาพ short term และมาอัปเดตมุมมองและกราฟ Bitcoin กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็กดไลค์กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หรือจะแชร์มุมมองอะไรกันก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ โอเคเรามาพูดคุยในคลิปนี้กันครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับ ethereum ที่ถ้าเราเปรียบเทียบกับโมเมนตัมแล้วเนี่ย RSI ได้มา test แนวต้านสำคัญในภาพ short term แล้ว และที่สำคัญเลย ethereum ก็เริ่มก่อตัวมีการยก low มาบ้างแล้วนะ และสิ่งที่น่าจับตาก็คือหนีไม่พ้นกับ total market cap ของ ethereum ตั้งแต่ช่วงปี 2019 ที่มีการยก low อยู่ตลอด ผมใช้คำว่าการยก low นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าแต่ละช่วงที่ total market cap เนี่ยได้มา test trend line สีแดงๆเส้นปะตรงนี้ จะเป็นเหมือนจุดต่ำสุดของ ethereum ในช่วงนั้นๆนะ และมีการปรับตัวในภาพ short term รวมถึงระยะกลางเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ผมไม่ได้บอกว่ามันจะพุ่งปู๊ดเลยนะ หมายความว่ามีการกลับตัวเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นในภาพ short term ปรับตัวขึ้นมาลงมา sideway ก็ปรับตัวขึ้นอีกจากการที่ total market cap เนี่ยมา test เส้นปะสีแดงนั่นเอง หรืออย่างช่วงนี้นะครับ ช่วงปี 2020 ช่วงโซนราคา 172 ดอลลาร์ก็มีการปรับตัวขึ้นไป แต่สุดท้ายก็ยังร่วงลงต่ออยู่ดีนะครับผมหมายความว่ามันไม่ได้จะต้องขึ้นปูนะ มันมีโอกาสที่จะร่วงเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะเริ่มเป็นจุดกลับตัวในภาพ short term นั่นเอง เปรียบเทียบกับช่วงปัจจุบันก็เริ่มกลับมา retest แล้ว นี่จะเป็นจุดกลับตัวของ ethereum หรือเปล่า พร้อมทั้ง RSI ใน Time Frame Daily เนี่ยใกล้จะเบรกแนวต้านสำคัญออกมาแล้ว เห็นได้ชัดเจนครับว่าจากการที่ ethereum break แนวต้านสำคัญของ trend line ตรงนี้ก็คือการเบรกออกมาแล้วยังคงรับอยู่ ไม่ได้ทำ low ต่ำลงเลยนะครับเป็นการยก low ยก low และยังคงมีแนวต้านสำคัญจากเส้น EMA เนาะอยู่ที่ช่วงโซนประมาณ 1,250 โดยประมาณนะครับจะเป็นแนวต้านแรกสำหรับใครที่อยากจะเข้าเทรดแต่ว่ากลัวไปชนแนวต้านแล้วไม่ผ่านเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรอการพักตัวกันก็ได้ หรือให้เขาเบรกช่วงโซน 1,260 ไปก่อน เพราะว่ามีโอกาสจะไปที่ target ถัดไปนะที่โซนประมาณ 1,450 โดยประมาณ อันนี้มุมมองเนี้ยน่าสนใจนะครับ ถ้ารอการเบรกไปก่อนก็ได้เนาะจะได้เป็นการ confirm การปรับตัวได้ดียิ่งขึ้น หรือเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนว่า ethereum เนี่ยยังคง sideway อยู่บริเวณแนวรับสำคัญได้ดีอยู่นั่นเองเป็นเหมือนการเบรกขึ้นมา แล้วกลับลงมา retest ยังไม่ได้หลุดเลย ฉะนั้นเป้าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 จนถึง 1,400 นะครับ แต่ว่าใน short term เนี่ย break เส้น MA ในภาพ short term ไปให้ได้ก่อนเนาะถึงจะเป็นแนวโน้มนี้เกิดขึ้นนะครับ และการตั้ง stop loss ก็อาจจะตั้งที่หลุดประมาณ 1,150 นะครับ หลุดตรงนี้อาจจะ cut ก็ cut ออกมาหมดเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆนะครับ ต่อไปเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวลงมาเป็น A B แล้วก็เหลือขา C นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการนับ wave แบบนี้มันถูกต้องไหม หรือเพื่อนใครที่นับภาพใน time frame 2 day เนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะ เพราะว่าการลงมาที่ 1.618 เนี่ยค่อนข้างจะร่วงลงลึกพอสมควรนะ ก็คือประมาณช่วงโซน 15,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว เขายังมองว่าขาดขา C อยู่นั่นเอง มุมมองนี้เป็นไปได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ และต่อไปก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตาจาก Dollar Index นั่นแหละที่สวนทางกับราคา Bitcoin เนาะ ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสอยู่ 2 มุมมองนั่นก็คือการขึ้นไปก่อนอีกสักไม้หนึ่งเป็นการจบขา 5 นะครับ และค่อยร่วงลงต่อ หรือว่า Dollar Index เนี่ยจะร่วงหลุดแนวรับบริเวณโซนนี้ไปเลย จะทำให้ crypto ของเรามีโอกาสดีดตัวขึ้นเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องจับตานะครับว่าจะหลุดโซน 103 ไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะสามารถรับอยู่ที่โซน 103 เนี่ยผมก็ไม่ทราบ ทุกคนต้องรอจับตาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้ารับไม่อยู่ crypto น่าจะมีการปรับตัวอย่างแน่นอนเลย โอเคครับ ก่อนอื่นที่จะไปอัปเดตกราฟกันผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจจะเทรดที่ OKX เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง 25% หรือแทบจะไม่เสียเลย ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมก็คลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่าง ผมมีคลิปสอนเสร็จ ผมมีคลิปสอนเทรดไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ไปเทรดกันได้เลย ใช้ได้ทั้ง spot แล้วก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับไปเทรดกันได้เลย โอเคครับเพื่อนๆจริงๆผมก็ยังไม่ได้มีมุมมองอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย เพราะราคามันก็อยู่ที่เดิมนะยังไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับน่าเบื่อพอสมควรแต่ขณะที่จากการมองเป็น Head and Shoulder ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ยังคงมองเป็นอันนี้ Head and Shoulder เนาะไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวาแบบนี้เนาะบางคนก็จะมองว่าเป็นเพียงแค่การพักตัวนะมองได้ไหมก็ต้องบอกว่าก็มองได้นะแบบนี้นะครับกลับมา retest ยังไม่หลุดหรืออีกมุมมองหนึ่งที่ผมเห็นในตอนนี้นะที่ผมเริ่มมีมุมมองนี้เกิดขึ้นก็คือการเกิด triangle เกิดขึ้นเหลือเพียงแค่การ break เลือกทางแค่นั้นเองครับเพื่อนเพื่อนใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็รอสำหรับการ break ปลายไส้เทียนช่วงนี้ก็ได้นะจะอยู่ที่ช่วงโซนประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย 21,800 ตัวเลขกลมๆนะต้องไปยืนและก็เบรกยืน sideway แบบนี้ให้ได้ถึงจะมีมุมมองในการปรับตัว ยกเว้นว่าสุดท้ายแล้ว volume ใน Time Frame Daily มันไม่ได้มีเข้ามาทำให้ราคาปรับหลุดร่วงจาก trend line แนวรับสำคัญตรงนี้ ก็จะกลายเป็นแนวโน้มในการปรับตัวลดลง ซึ่ง Target จะอยู่ที่ช่วงโซนประมาณปลายไส้เทียนนั้นผมจะมองไปที่ 18,000 จนถึงจุดที่แย่ที่สุดจากเป้าของ Triangle เนี่ยจะมองไปที่ 15,000 แต่กรณีที่สามารถเบรกขึ้นไปได้แหละแอดจะพาผมใจแป้วจังเลยครับเนี่ยโอเค ถ้ามันเบรกขึ้นได้ก็แน่นอนครับจะเป้าอยู่ที่ประมาณ 24,000 โดยประมาณจนถึงประมาณ 27,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเอง อันนี้ผมมองว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องไปทิศทางไหน ผมมองว่าช่วงนี้ความเสี่ยงมันค่อนข้างสูง เราไม่ต้องไปเดาทิศทางก็ได้ รอการเบรกออกมาเราค่อยไป follow ตามก็ได้จะได้มีความเสี่ยงต่ำนั่นเอง เราจะได้มีจุด stop loss ที่มันชัดเจนและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือที่มาที่ไปที่ผมอยากจะมาสื่อเนาะและที่สำคัญเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยยังคงมีแนวต้านสำคัญจากเส้น EMA 100 อยู่นะครับยังไม่ได้ผ่านไปได้เลยนะครับก็ต้องรอเบรกไปให้ได้ก่อนถึงจะเป็นแนวโน้มในการปรับตัวเป็นขาขึ้น เพราะว่าแต่ละช่วงที่ผ่านมามันเป็นการ fake out ทั้งนั้นเลย อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่ผมได้บอกไปว่าการเบรกขึ้นไป จะต้องสามารถ sideway และรับอยู่ให้ได้ก่อน ไม่งั้นมีโอกาสจะเกิดเป็นการ fake out เกิดขึ้น ใน time frame daily เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับเส้น EMA 100 ใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะก็คือจะเป็นแนวต้านสำคัญในภาพ short term ที่ประมาณ 22,000 หรือ 23,000 โดยประมาณนั่นเองนะครับที่ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ มันอาจจะกลายเป็นการ fake out อย่างที่ผมได้พูดไปใน time frame 4 ชั่วโมงก็ได้ เพื่อจะเห็นได้ว่าการที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแต่ volume มันอ่อนตัวลงเนี่ยครับ volume มันเบาบางนี่คือสิ่งที่น่ากังวลเนาะสำหรับราคาไทยราคาที่จะต้องไปยืนเหนือให้ได้จะอยู่ที่ประมาณ 801,200 โดยประมาณนะครับจะต้องเบรกไปยืนเหนือให้ได้เพื่อนๆอาจจะค่อยไป follow ในตอนนั้นก็ได้เนาะต้องรับให้อยู่ก่อนนะครับหรือจะรอการ break จาก triangle ออกไปก่อนก็ได้ ก็คือการเบรกปลายไส้เทียนตรงนี้ออกไปเพื่อนๆค่อยไป follow ตามก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเป้าในการเบรกลงก็อยู่ที่ประมาณ 660,000 โดยประมาณนะครับจนถึงช่วงโซน 610,000 โอเคเพื่อนๆทิ้งท้ายไว้ที่dollar index แล้วกันนะครับแต่ผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะผมมองว่า มันน่าจะมีการปรับตัวอีกสักรอบหนึ่งนะให้มันครบมุมมองของ rising wedge เนาะผมมองว่าเนี่ยอีกสักรอบหนึ่งขึ้นอีกสักรอบหนึ่งแล้ว crypto เนี่ยปรับตัวลดลง และหลังจากนั้นเนี่ยจะร่วงจริงๆเนี่ยหลุดร่วงจาก rising wedge และจะได้เป็นแนวโน้มขาขึ้นของ crypto ได้ดียิ่งขึ้นเพราะผมมองว่าการปรับตัว 2 ไม้ตรงนี้มันค่อนข้างแปลกไปนิดนึงนะตามประสบการณ์ของผมนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันควรจะปรับตัวอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่ามันตาม pattern แล้วมันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเพื่อนๆระมัดระวังถึงความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากหลายๆคนอาจจะไปเทรด future กันผมเป็นห่วงเพื่อนๆซะมากกว่านะครับผมก็เลยบอกว่าให้รอความเสี่ยงที่มันต่ำค่อยไปเข้าเทรดก็ได้ แล้วก็ลองจับตา ethereum ดูนะครับถ้าสามารถ break trend line สำหรับ RSI เนี่ยแนวต้านเนี่ย break ไปได้ก็มีโอกาสที่ ethereum จะปรับตัว เนื่องจาก total market cap เนี่ยมีการกลับมา retest แนวรับสำคัญของ trend line ในรอบหลายปีมาแล้ว และก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังถึงราคา Bitcoin เนาะเนื่องจากตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงที่ชัดเจน มีโอกาสที่ราคาจะยังปรับตัวลดลงได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงในภาพใหญ่มากๆ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะครับ และผมจะยังมอง Bitcoin กลับตัวก็ต่อเมื่อยืนเหนือเส้น MA 200 ใน Time Frame Week หรือราคาประมาณ 22,500 นั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผม ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ และใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเนี่ย สมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลย ผมจะอัปเดตแผนการเทรดไว้ในชุมชน รวมถึงอัปเดตข้อมูลที่สำคัญแต่ละช่วงไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเหาฉลามเท่านั้น อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ สวัสดีครับ